เอาครับ ต่อนะฮะ ดูนะครับ ถ้าลูกขนาดนี้มีประมาณสี่ขีดอ่ากิโลช่างที่แน่ๆ ครับสี่ขีดพอดี ถ้าอย่างเงี้ยมันจะมีประมาณสามสิบเม็ดถ้าเป็นลูกกลมๆอย่างนี้นะแต่เม็ดมันใหญ่ครับ ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าใหญ่อย่างเงี้ยสี่ขีดห้าขีดหกขีดไปถึงแปดขีดเนี่ย มันจะอยู่ที่ สิบกิโลผลสุกเนี่ยนะ จะได้เม็ดแห้งหนึ่งกิโล นะครับสิบกิโลนะครับ อ่าแต่ทีนี้ ถ้าลูกขนาดนี้ เนี่ยนะ แล้วลูกเล็กด้วยอะไรด้วยเนี่ย อันเนี้ยจะเฉลี่ยถึง สิบห้ากิโล ถึงสิบแปดกิโลนะครับถึงจะได้ หนึ่งกิโลเม็ดแห้ง เพราะฉะนั้น บริษัทจึงซื้อสองเกรด คัดเกรดครับบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดคัดเกรดซื้อครับ ถ้าตั้งแต่ครึ่งกิโลขึ้นไปเนี่ยเราซื้อสิบบาทตามสัญญา ถือว่าท่านทำได้มาตรฐาน แล้วก็เชื่อฟังผมว่าเอาปุ๋ยใส่ยังไงรักษายังไงฉีดฮอร์โมนยังไงอย่างเงี้ยนะอันเนี้ย แต่ถ้าลูกเล็กพวกนี้ต่ำครึ่งกิโลขึ้นมาเนี่ย เราจะซื้อห้าบาทถ้าเราซื้อสิบบาทหมดเลยเนี่ยบริษัทอยู่ไม่ได้ครับณตอนนี้ก็รู้อยู่ ช่วง โรควิกฤต โลกนะโลกทั้งโลกเลย ไม่ใช่โรคโควิดไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะ มันแต่มันเกี่ยวกับโควิดไงเศรษฐกิจทั้งโลกทั้งโลกนะ ตกต่ำหมดเลย เพราะฉะนั้นเราจะไปซื้อเกรดสิบบาทเนี่ยไม่ได้ เพราะเราขายเม็ดแห้งเนี่ยไม่เกิน คือ ขายกันอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบไม่เกินสองร้อยบาท แล้วเขาก็ต้องดูเม็ดด้วยเม็ดแห้งของเราที่ว่าเราหมักเป็นไหม เนี่ยครับถ้าเราซื้อสิบบาทบริษัทอยู่ไม่ได้ครับเมื่อบริษัทอยู่ไม่ได้เกษตรกร เรียบร้อยเลยครับ มีบางบริษัทที่ เป็นแบบนี้เกิดแล้ว อ่าเพราะฉะนั้น ถ้าเราซื้อแบบนี้สองเกรดแต่ถ้าเราทำเองอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่เกินสิบห้ากิโลเนี่ย นะครับ เราได้ ดีกว่าที่เราขายผลสุกครับ เพราะอันนี้เรารับซื้อขั้นต่ำคือหนึ่งร้อย แต่ถ้าทำดีโอ้โหเม็ดเต่งเม็ดอะไรถ้าคัดเม็ดให้เราเนี่ยอาจจะซื้อถึงหนึ่งร้อยสิบบาท เพราะฉะนั้น เกษตรกรจะได้กำไรอยู่ที่ประมาณกิโลละได้เพิ่มนะฮะ ได้เพิ่มได้เพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ ยี่สิบบาทถึงสามสิบบาทครับ ถ้าเราซื้อแบบนี้อย่างนี้ครึ่งกิโลเนี่ย สิบบาทแต่อย่างนี้เราซื้อห้าบาทเนี่ย เฉลี่ยอยู่เท่าไหร่ครับ ไม่เกินหกบาทห้าสิบตังค์ ผมลองซื้อละ บางเจ้า ผลผลลูกใหญ่ไม่ค่อยมีเพราะไม่ใส่ปุ๋ยไม่มีน้ำไม่ฉีดฮอร์โมน ปล่อยให้เทวดาเลี้ยง มันก็เลยได้ ลูกเล็กลูกอย่างนี้ ร้อยกิโลลูกอย่างนี้จะมีอยู่แค่ไม่เกินยี่สิบกิโล เพราะฉะนั้นมันจะซื้อห้าบาทเยอะเลยเฉลี่ยตกอยู่ที่ห้าบาทเศษๆเห็นไหม ถ้าเกิดเราทำเม็ดเองเราจะได้เพิ่มอีก นะครับ อันนี้อธิบายให้กับเกษตรกรรู้ชัดๆบริษัทก็ไม่ใช่ไปขายจะได้เยอะนะเพราะว่าตอนนี้วิกฤตของโลก เศรษฐกิจตกต่ำทั้งโลกทุกประเทศนะครับ อ้าวทีนี้การหมัก ตรงนี้สำคัญ ถ้าหมักเกินกำหนดเนี่ย มันเสียครับ เม็ดจะผุเลย เพราะฉะนั้นมาเน้นตรงนี้อีกทีหนึ่ง เนี่ยถ้าฟังผมเนี่ยชัดๆเนี่ยโอ้โหรับรองว่าทำ เม็ดหมักได้เอาอย่างเงี้ยครับเราทำไปผ่าไปผ่าครึ่งเอาเดี๋ยวได้ฟังนะ เนี่ยครับงัดอย่างเงี้ยมันจะง่ายแต่บางคนก็ผ่ากลางครับ นี่ ผ่าแบบนี้เนี่ย มันจะเล่นมือด้วยเนี่ย แล้วเปลือกงัดยากอะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมงัดยาก แล้วก็ใส่อย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมาดึงอีก เนี่ยครับต้องมาดึง เอาเอาแกนกลางเนี่ย เอาทั้งไหนหัวทั้งท้ายหายากอีก เนี่ยเห็นไหมขา ดูนะถ้าผ่าอย่างนี้นะ เห็นไหม แต่ถ้าทำแบบผมเนี่ยครับแล้วแต่ใครจะทำนะถนัด นี่อันนี้มีติดอยู่สองสามเม็ดเอาเอามาแล้วก็ ครับนะฮะ เนี่ยดึงออกมา แล้วไส้ในเขาก็ไม่ติดเขาก็อยู่กับ กับขั้ว เนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับมันจะง่ายกว่าวิธีการของใครของท่าน พอเสร็จแล้วเราก็ต้องขาวนะฮะตรงเนี้ยเพราะว่าเรา แกะออกมามันเป็นก้อนๆใช่ไหมมันติดอยู่เราก็ขาวให้มันแตกกันซะ นี่อ่าพอแตกเสร็จแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวดูตอนตอนหมักอีกทีนึงอ้าวแต่แต่อธิบายให้ฟังก่อนพอไปใส่ลังครับแล้วเอาใบตองนะ รองพื้นทั้งทั้งหมดเลยทั้งพื้นทั้งขอบเลย สักชั้นสองชั้นก็ได้ ยิ่งหนายิ่งดีแล้วเอาทางนวลนะครับขึ้นไว้ เอาทางเขียวอะ ไว้ข้างล่างเอาทางนวลขึ้นมาแล้วก็เอานี้เทหลังแล้วเราก็กดอย่างนี้ฮะ ให้แน่นๆอย่างเงี้ยนะ อ่าแล้วพอนั้นเสร็จแล้วได้ประมาณสองหรือสามวันอยู่ที่ว่าอากาศมันร้อนถ้าร้อนมากก็สองวันแล้วก็มาตักตักเตาเงี้ยครับ ควานอย่างเงี้ยนะในหลังอ่ะเนี่ย เอาทางล่างขึ้นมาทางบนเอาทางบนขึ้นทางล่างนี้นะครับ อ้าว พอนั่นเสร็จแล้วตกไปอีกวันนึงก็ต้องมาดูเท้าเท้านี้อีกเนี่ยเท้าให้ถึงก้นเอาก้นขึ้นมาให้ได้ ดูซิสีมันเป็นไง โอ้วันที่สองที่สามแล้ว เออครั้งครั้งที่สองก็ประมาณสี่วันละ โอ้มันยังไม่ชมพูเว้ยเอาก็ทิ้งไว้อีก อ่าพรุ่งนี้มาอีกมาเข้าอีกดูดิเอามันเข้าสีชมพูยัง โอ้ยชักเป็นสีชมพูแล้วว่ะ นิดๆแต่ยังมีติดขาวเยอะเอาไว้คืนนึง พอตกมาตอนเช้าวันนั้นแหละครับ มันจะออกสีชมพูออกส้ม รีบเอาไปตากครับ เวลาเช็คให้เช็คตอนเช้านะอย่าไปเช็คตอนเย็นนะเอามาตากตอนเย็นนี่เดี๋ยวเป็นเรื่อง พอตอนคืนเดี๋ยวราขึ้นอีกเพราะฉะนั้นเราต้องเช็คตอนเช้า นะครับ พอได้สีชมพูออกเกือบสีส้มอย่าให้ส้มแก่นะถ้าเอาไปอันนั้นน่ะเสีย เม็ดจะดำทันทีถ้าเป็นสีชมพู แก่ๆแล้วนะเอาชมพูแก่ๆแล้วเนี่ยเม็ดขาวเออชักมีประหละประลายอ่ะอย่างนั้นเอาไปตากเลยครับโอ้โหสีออกมา สีส้มสวยเลยนะครับ แล้วกลิ่นเขาจะหอม น้ำ อันนี้มันเขาจะไหลออกไปเอง แล้วถ้าเกิดใครทำดีๆเอาไว้ลองมีที่ เอ่อ ลองให้มันสะอาดเอาอันเนี้ยไปทำน้ำ ผลไม้ได้นะครับแต่งเติมใส่น้ำตาลใส่ผสมน้ำตาลผสมผสมน้ำร้อนอะไรเงี้ยนะ เออ แล้วไปทำน้ำ ดื่มได้หรือไปทำไวน์ได้ถ้าใครทำไวน์เก่งโอเคเอาอันนี้แหละครับเอาน้ำที่หมักโกโก้เนี่ยไปทำไวน์ อ่ะครับเดี๋ยวก็คอยดูวิธีการทำก็เป็นห่วงครับบางคนโทรมาอาจารย์เสียหมดเลยอ้าวถึงอีตอนชมพูไม่เอาไปตาก ไปให้มันจนโหออกสีดำมันก็ลาขึ้นสิครับพอนั้นเสร็จแล้วเม็ดมันก็ เอ่อ เสีย ผุเลย อ่ะครับแล้วโกโก้เนี่ยเม็ดมันมันมันแบนๆนะครับเม็ดใหญ่ก็จริงมันแบนเนี่ยนะ พอเอาไปบ่มเนี่ยคือมันจะสุกเขาเรียกว่าสุกเนื้อเนื้อเนื้อในมันพอพอเม็ดเนี่ยมันจะเต่งเลยกลมเหมือนไอ้ถั่วลิสงอ่ะ หรือไอ้เม็ดบัวเนี่ยครับ ที่มันใหญ่ๆแล้วแบนๆอย่างเงี้ยนะมันจะเป็นออกสีกลมๆเลยมันจะบวม แล้วเนื้อข้างในเขาจะแตก หมายถึงว่าบ่มสุกนะ นะครับไอ้ไอ้เมือก ไอ้เนื้อทางนอกขาวๆเนี่ย มันก็จะกลายเป็น น้ำที่เราจะไปทำไอ้ไวน์ นะครับ เนี่ยอันนี้มันจะกลมเลย พอ มันจะออกมาเป็นสาเหล้าเลย พอเอาไปตากแกะแห้งดีแล้วลองลองแกะครับเปลือกมันหรือถ้าใคร ไม่กลัวเคี้ยวทั้งเม็ดเลยก็ได้ ทำไมนั่นก็แกะเม็ดออกมาแล้วก็ลองเคี้ยวดูกินได้เลยครับกินดิบๆก็ได้ หรือถ้าจะให้หอมก็ไปคั่ว อ่าหรือใครจะทำเอ่อ ช็อกโกแลตกินก็เอาเนี่ย ให้มันแห้งก็ไปคั่วคั่วให้เหมือนเหมือนเราคั่วถั่วลิสง พอนั้นเสร็จแล้วก็เอาเปลือกกระเทาะเปลือกออกนะครับแล้วเอาไปตำเป็นช็อกโกแลตแล้วก็แต่งใส่นมใส่เนย นะครับแต่ถ้าเอาไปทำให้ของมันเองเนี่ยมันจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ขมนะครับถ้าใครชอบขมก็โอเคแล้วมันเป็นยารักษาโรคด้วยอ่ะครับเดี๋ยวก็คอยดู คลิปของผมต่อไปเรื่อยๆคนที่ปลูกกับอาจารย์สุทัศน์ผมบอกแล้วไม่ต้องกังวลครับ ผมรับผิดชอบหมดครับคนที่ทำสัญญากับผมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย หกสิบ รู้สึกจะเป็น หกสิบสาม นะครับ หกสิบสอง หกสิบสาม เนี่ยที่บริษัทเก่าด้วยแล้วบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดนี่ไม่ต้องกลัวผมรับซื้อหมดเลยนะครับไม่ต้องห่วง แล้วผลสุกมาผลสุกออกเมื่อไหร่โทรบอกผมครับ เดี๋ยวถ้ามันน้อยก็ทำเป็นเม็ดอย่างเงี้ยเดี๋ยวส่งมาทาง พัสดุได้นะครับ แล้วค่าส่งก็ ทางทางผมจะออกให้แล้วคุณก็ได้กิโลละหนึ่งร้อยเต็ม นะครับถ้ามันมีน้อยเราไปซื้อ ผลสุกอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มค่าน้ำมันก็เนาะต้องเห็นใจกันเราพูดตามตรง แต่พอได้เป็นสองสามตันเงี้ยได้อยู่ใกล้ๆกันใกล้จังหวัดที่ผมบอกอะไรที่อยู่ใกล้ๆกันผมก็จะให้เก็บพร้อมกันแล้วก็ใส่รถมาอย่างนี้โอเคครับอ่ะ ต่อไปก็ดูการหมักนะครับนี่ใบตองครับ เอาด้านนี้นะทางนวลขึ้น นะครับ คือทำแบบไม่ ต้องพิถีพิถันอะไรมากมายก็ทำให้มันถูกขั้นตอนแต่อยู่ที่ตอนที่เราจะเอาเม็ดไปตากนะครับ ใส่ หนาๆหน่อยก็ได้ ผมจะใส่ได้ละสาม สามก้านนะครับใบตอง อันนี้ใบตองตานีนะใบตองน้ำว้าตานีพวกนี้ได้อย่างนั้นแหละ นะครับ แต่กล้วยหอม คือได้เปล่าไม่ทราบนะแต่ ทีนี้ใบ แต่จริงๆแล้วเขาให้เอากล้วยน้ำว้าหรือกล้วยตานี นะครับ เรียบร้อยใบตอง ปลูกเขาเรียกปลูกละ ทีนี้เอาเมล็ดครับ ตักไปเลย เกี่ยให้ทั่วครับ หมดทั่วแล้วเรา ยกเลยครับ ยกเทเลยถ้าเรายกไหว นี่ก็มาเกลี่ยให้มันทั่ว ครับเนี่ย เนี่ยครับ พับไป ถ้าเดือนเดือนเมษาเนี่ยตอนนี้ยังร้อนอยู่เนี่ยช่วงนี้เดือนเมษานะครับ นี่ครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว เอานี้ครับใส่ ไว้แค่นี้ก็ได้นะเดี๋ยวความร้อนมันก็เหมือนกันใส่กระโหลก แล้วก็ นี่ครับ ผ้าใบเนี่ยนะเดี๋ยวเอาคลุมแล้วก็เอาผ้าคลุมให้มันหนาๆเพื่อเราจะได้ ควบคุมอุณหภูมิเดี๋ยวผมต้องทำที่รังนี้ต่อนะครับ เนี่ยเห็นไหมเอาผ้าใบคลุมเอาไม่พอครับเอาผ้า ธรรมดาคลุมไปอีกทีก็ได้ ให้มันหนาๆยิ่งดี ครับเนี่ยครับ มีเท่าไหร่เอาคลุมไป อีกสองวันครับเดี๋ยวมาดู นะครับ อ่านี่ครับ พอหมักเราหมักได้อันนี้ก็อยู่ใน ของผมนี่ห้าวันนะครับอันนี้เป็นเดือนเมษา แล้วก็ใช้ผ้า ผ้าเต็นท์เนี่ยคลุมนะครับเนี่ย นะหาผ้าเต็นท์หาพวกเนี้ย คลุมแล้วมันจะได้สี่สิบกว่าองศาขึ้นไป แล้วก็เอา ใบตอง แล้วใบตองเนี่ยที่ปลูกกับต้นโกโก้เนี่ยลูกจะโตแล้วงามดี และอีกอย่างหนึ่งเราต้องเอาใบตองเนี่ยที่เราจะทำเม็ดเนี่ยต้องใช้ เพราะฉะนั้นก็ปลูก เอ่อต้นกล้วยแล้วก็มะละกออยู่ด้วยเลย แต่ทีนี้เนี่ยครับออกสีชมพูออกส้มเห็นไหมเราพอไปตากแล้วมันจะออกสี เขาเรียกสีชมพูสวยเลยนะครับ แล้วเปลือกมันจะไม่เละจะไม่ผุ นะครับ เนี่ยขนาดเนี้ย บางครั้งเนี่ยของผมก็แปดวัน เจ็ดวัน ครั้งนี้ห้าวันนะครับนะ ก็อยู่ที่เราคุมอุณหภูมิได้ไหมแล้วช่วงนี้มันเป็นหน้า เมษาด้วย มันได้ที่ผมเอาประหลอดวัด มันได้สี่สิบสอง สี่สิบสามองศานะครับ นะฮะอันนี้แล้วก็เอานำไปตาก ครับเนี่ยฮะ เสร็จแล้วก็มาตากเป็นสีชมพู นะครับ นะ เอ่ออันนี้จากเม็ดสดนะสี่ร้อยกว่าโลนะครับเนี่ย ก็จะได้สี่แผงนะครับ เนี่ย พอพอเราเป็นสีชมพู พอมันตากแล้วมันจะออกสีสีสีส้มแก่เลย สีจะสวยนะครับ นะแล้วก็ใช้พายนะฮะ ใช้พายเกี่ย อ่า ครับก็ไม่ยากไม้ไผ่นี่ก็ไปซื้อใน มันจะมีขายอยู่ที่ไอ้ของ เอ่อร้านอินโดจีนอะไรพวกนี้นะที่เขามีร้านห้าง เอ่อใหญ่ๆอ่ะเขาเนี่ยไม้ไผ่เนี่ยเขาจะมีขายเลย ถ้าไม่เป็นไม้ไผ่ก็เป็นตะแกรงอะไรก็ได้นะครับ แต่อย่าอย่าเอาตะแกรงประเภทเป็นสนิมนะเดี๋ยวไปทำติยากับเอ่อ เอ่อโกโก้อีกเม็ด เดี๋ยวสีดำอีกนะครับ อ่าครับไม่ยาก ถามว่าตากกี่วัน ก็วันนี้มันครึ้มครับเนี่ยดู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 เมฆอ่ะ ก็อาจจะเจ็ดแปดวันนะครับเป็นสิบวันก็ได้ถ้ามันให้แห้งอ่ะ ถ้าเกิดแดดดีๆเนี่ยมันประมาณ ไม่เกินห้าวันมันก็แห้งแล้วครับ